ท่านาม 21 ไอเดียกับการโพสต์คอนเทนต์ขายแบบไม่ขายสำหรับออนไลน์มือใหม่นะครับ EP ที่ 1 วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการถ่ายรูปนะครับคู่กับสินค้านั่นเองนะครับ 3 ไอเดียกับการถ่ายรูปคู่กับสินค้ามียังไงบ้าง อันแรกนะครับเลือกสินค้าที่แสดงว่าคุณเป็น expert หรือเป็น professional ในตัวนั้นๆนะครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าคุณจะต้องมีการทดลองใช้จริงนะครับ เห็นผลลัพธ์จริง หรือมีข้อมูลแน่น ๆ เลยนะครับ ในความเชี่ยวชาญของคุณ เพราะอะไรครับ คุณจะต้องขายความเป็น expert ในตัวนั้นนะครับ คนจะเชื่อคนที่ความ เป็น expert หรือเป็นมืออาชีพของเขานะครับ ในการที่จะรู้ปัญหาจริง รู้วิธีการแก้ปัญหา หรือว่ารู้ข้อมูลของสินค้านั้นๆ ได้จริงนะครับ อันนี้คุณก็เลือกเอามานะครับ อันที่2นะครับก็คือวิธีการถ่ายรูปคู่กับสินค้า ด้วยการที่แบบคุณเอาสินค้ามาวาง แล้วก็อาจจะถ่ายเพื่ออะไรครับ เพื่อให้รู้สึกว่าสินค้าตัวนั้นนะอยู่ในชีวิตประจำวันของคุณทุกช่วงทุกตอนนะครับ คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้มันเห็นว่าวับแวมแวมหรืออาจจะเอามาวางตรงๆตรงๆแล้วแต่คุณนะครับ อันที่3นะครับ เมื่อคุณถ่ายรูปคู่กับสินค้าแล้วเนี่ยนะครับ คุณไม่ต้องเขียนแคปชั่นขายนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะคนกลัวที่จะถูกขายนึกภาพไหมครับ คนกลัวที่จะถูกขาย แต่เขาจะรู้สึกว่า เขาพร้อมนะครับ เขาถึงจะซื้อเอง เพราะฉะนั้นวิธีการเลี่ยงนะครับว่าเขียนโพสต์ขายหรือว่าเขียนแคปชั่นขายแบบไม่ขายก็คือ คุณเขียนแคปชั่นอ่อยนะครับ แบบไหนอย่างเช่นนะครับ เขียนเพื่อที่จะ สร้างความสนุกสนานนะครับ อย่างเช่น เขียนเพื่อที่จะทำให้เกิดการมีส่วนร่วม เกิดการกดไลค์กดแชร์มากขึ้น อย่างเช่นนะครับ กระเทียม ผมไม่ชอบขอหอมได้ไหมอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะหรือว่า ถามหน่อยชอบที่พี่โอนไวหรือชอบที่พี่จ่ายค่าเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าหน้าไม่หวานแต่น้ำตาลในเลือดสูงอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็คือเคล็ดลับการทำแคปชั่นอ่อยเนี่ยคุณสามารถไปเปิดได้ใน Google นะครับ มันก็จะมีพล็อตแบบนี้คนเขียนเอาไว้เยอะมาก เพื่ออะไรครับ เมื่อคุณโพสต์รูปสินค้าแล้ว คุณไม่ต้องขายในตัวแคปชั่นนะครับ คนที่เขียนว่า สนใจทักมาตอนนี้คุณนะครับเปลี่ยนใหม่ได้แล้วนะครับ สนใจทักมาห้ามใช้เพราะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไง คอมเมนต์มาบอกกันบ้าง โอเค แล้วเจอกันใน EP 2 ครับ